เราก็เจอกันมาได้สักพักนะครับ คุณเป็นคนสวย มีเสน่ห์ ซึ่งผมเองก็ ยอมรับนะครับว่าก็สนใจในตัวคุณเหมือนกัน แต่ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันแบบ แปลกๆ
การที่ฉันขอผู้ชายแต่งงาน คุณคิดว่าเป็นเรื่องอารมณ์ขันเหรอคะ
ความจริงมันก็ไม่เชิงนะครับ แล้วผมก็ไม่ขำด้วย แต่ต้องขอโทษนะครับ คือผมไม่เก็ตมุกคุณ
ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าฉันไม่มุก ฉันต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ
โอเค ผมขอ พักจูนสมองแป๊บหนึ่งนะ เชิญคุณว่ามาเลยครับ คุณว่าที่เจ้าสาว
ฉันมีความจำเป็นต้องใช้เงิน มีธุรกิจใหม่
อืม
มีหลักยึดในชีวิต ส่วนคุณ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องรักษาเกียรติยศชื่อเสียงครอบครัวของคุณ ที่จะไม่ถูกตราหน้าจากสังคมว่ากระทำความชั่ว ผิดกฎหมาย
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
คุณยังไม่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่แค่รู้ว่า เราต้องแต่งงานกัน รหัสนี้จะใช้ได้ตอนเที่ยงคืน แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมคุณต้องแต่งงานกับฉัน
Revenge แก้แค้นเหรอ
เอา อยู่ว่า แล้วนี่มานั่งทำอะไรคนเดียวมืดๆอ่ะ
เปล่าครับพ่อ แล้วทำไมวันนี้พ่อกลับดึกอะครับ
ลูกค้าพวกยุโรป มันคุยแล้วยืดเยื้อไม่จบ หลังประชุมดึกๆดื่นๆแบบนี้พ่อจะไม่เข้าร่วมด้วยละ
เอางี้ไหมครับพ่อ คราวหน้าผมไปแทนพ่อนะครับ
ขอบใจลูก
ครับ
นอนดึกนัก
ครับ พ่อครับ
ส่วนคุณก็จำเป็นที่จะต้องรักษาเกียรติยศ ชื่อเสียงของครอบครัวคุณไว้ ไม่ให้ถูกตราหน้าจากสังคมว่ากระทำความชั่ว
มีอะไร เรียกพ่อทำไม
เปล่าครับ ฝันดีนะครับพ่อ
ดี
คลิกเถอะค่ะ เป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้
รู้ได้ไงวะ ทลายคลินิกทำแท้งเถื่อนเกลื่อนกรุง นายแพทย์ชื่อดังมีเอี่ยว
Bugaboo Inter